สวัสดีครับผมวัชรวิทย์บัวศรีกานะครับชื่อเล่นชื่อเท่งนะครับอายุ 22 ปีตอนนี้เรียนอยู่สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมาครับตอนนี้เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับก็เข้าสู่ปีที่ 8 แล้วนะครับชื่อตัวละคร Present VZ อยู่แฟม PVS Perfect นะครับ จริงๆแล้วชอบเล่นโหมด Crazy Dance 4 กับ 8 ทิศนะครับชอบเล่นเพราะว่ายิ่งเพลงไวยิ่งกดมันครับ แล้วก็ชอบเสียง Perfect นะครับมันฟังแล้วมันตื่นเต้นเร้าใจดีจริงๆแล้วธีมนี้เป็นธีมที่น่าสนใจนะครับผมก็ ตอนซีซั่น3ยังไม่มีอะไรพัฒนามากมายนะครับก็พอ เริ่มมีการพัฒนาแล้วแล้วเข้าสู่ซีซั่น4ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องหน้าตาหรือว่ารูปร่างแล้วก็เลยลอง ส่งรูปเข้าประกวดดูนะครับก็จริงๆก็ขอขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะครับที่โหวตให้ผมแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานกับทีมงาน Audition แล้วก็ตอนนี้อยู่ในสตูดิโอของ Asia Soft แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับแล้วก็มาคอยดูกันว่าเมื่อผมเปลี่ยนลุค new look แล้วนะครับทั้งแต่งหน้าทำผมหรือว่าแต่งตัวอะไรแล้วผมจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
มาเมื่อไรมันเมื่อนั้น นี่เกมอะไรไม่รู้
ก็วันนี้สนุกมากครับเพราะว่าทีมงานทุกคนเป็นกันเองจากที่เก่งๆเลยครับที่มาตอนแรกๆตอนนี้ก็รู้สึกรีแลกซ์ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับเป็นกันเองทำงานแบบว่องไวคล่องแคล่วว่องไวช่างแต่งผมทำหน้าหรือว่าเสื้อผ้าองค์ประกอบอะไรพวกนี้ครับตัวเองได้เปลี่ยนอะไรใหม่ๆครับเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยลองมาก่อนรู้สึกดีมากครับชอบครับครับจริงๆแล้วชุดนี้ผมก็ไม่ได้คิดว่า จะได้ใส่ในชีวิตจริงๆหรอกครับแต่พอมาลองใส่ดูแล้วมันก็โอเคดีครับเสื้อผ้าหน้าผมที่ไม่เคยทำ มาลอง ทีมงาน Audition ได้จัดมาให้ก็ รู้สึกแบบหล่อขึ้นนะชอบนะผมชอบครับตั้งแต่ซีซั่น1 2 3จนมาถึงซีซั่น4นะครับรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างเลยนะครับตั้งแต่เสื้อผ้าในแฟชั่นมอลล์หรือไม่ว่าจะเป็นโหมดการเล่นที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็รู้สึกชอบในโหมดการเล่นใหม่ๆที่ทีมงาน Audition ได้จัดหามาให้นะครับรูปแบบของโลโก้แล้วก็ธีมของซีซั่น4นะครับก็ดูสดใสแล้วก็น่าเล่นมากขึ้นครับก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับแค่อยากจะบอกว่าส่งภาพกันมาเยอะนะครับนอกจากจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Audition แล้วนะครับก็ยังได้เงินรางวัลตั้ง 10,000 บาทแถมได้มาถ่ายแบบเป็นพรีเซนเตอร์กับทีมงาน Audition รับรองสนุกแน่นอนครับผมอย่าลืมร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ Audition มาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น
มันเมื่อนั้น มาเมื่อไรมันเมื่อนั้น มาเมื่อไรมันเมื่อนั้น